สำหรับนักเรียนนะครับ ชั้นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะครับวันนี้ก็ คุณครูนะครับจะมาแนะนำตัวนะครับ เป็นเกมตัวหนึ่งนะครับที่เล่นแล้วเราก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับจากการเล่นเกมก็คือตัวของ Be Internet Aewsome นะครับตัวนี้ก็จะช่วยให้เด็กๆนะครับเป็นนักสำรวจที่ปลอดภัยและก็มั่นใจในโลกออนไลน์ได้นะครับเราจะใช้งานนะครับในโลกออนไลน์เนี่ยเราจำเป็นต้อง มีความรู้ในส่วนนี้นะครับซึ่งตัวของ Google นะครับได้ออกแบบตัวเกมมานะครับ support ให้เราเข้าไปเล่นแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะครับซึ่ง ตัวนี้มันก็จะมีทั้งหมดนะครับตัว Be Internet Aewsome เนี่ยนะครับ ก็คือมันจะเป็นตัว ช่วยให้เรานะครับใช้อินเทอร์เน็ตให้เกิดประโยชน์นะครับช่วยให้เรารู้จักพื้นฐานเป็นพลเมืองดิจิตอลแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับเพื่อเข้าไปท่องโลกออนไลน์ได้อย่างมั่นใจนะครับซึ่ง มันก็จะมีทั้งหมด4ด่านด้วยกันนะครับด่านแรกก็จะเป็น Be Internet Smart นะครับก็คือการคิดก่อนแชร์นะครับก็คือ ข่าวต่างๆนะครับในโลกโซเชียลมันจะมีทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจำเป็นจะต้องนะครับ จะต้องแชร์ข้อมูลนะครับไปยังกับคนที่ทั้งรู้จักและไม่รู้จักจำเป็นต้อง มีความสื่อสารอย่างมีความรับผิดชอบนะครับก็จะมีการ แชร์นะครับในสิ่งที่มันเหมาะสมนะครับอันไหนไม่ควรพูดอันไหนไม่ควรพูดอันไหนควรโพสต์อันไหนไม่ควรโพสต์นะครับ ก็จะมี เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับเป็นของเราแล้วก็ครอบครัวเนี่ยไว้เป็นความลับนะครับในด่านนี้เราก็จะเล่นได้ความรู้เกี่ยวกับการคิดก่อนแชร์นะครับต่อไปก็เป็น เกี่ยวกับ Be Internet Alert นะครับอันนี้ก็คือไม่ตกหลุมพรางกลลวงนะครับก็คือ เราใช้โลกออนไลน์เนี่ยนะครับไม่ มันก็จะมีทั้งข้อมูลจริงและข้อมูลเท็จนะครับเพราะฉะนั้นบทเรียนนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราเข้าไปศึกษาว่าอันไหนบ้างที่มันเป็นข้อมูลเท็จอันไหนบ้างที่เป็นข้อมูลจริงนะครับต่อไปก็เป็น Be Internet Strong นะครับคือเก็บข้อมูลไว้เป็นความลับนะครับก็คือข้อมูลในปัจจุบันนี้ของเรามีเยอะมากเลยนะครับที่เราไปท่อง โลกออนไลน์โลกโซเชียลทั้งออฟไลน์และก็ออนไลน์เนี่ยเพราะเนี่ยมันสำคัญไม่แพ้กันว่าการปกป้องข้อมูลที่สำคัญนะครับช่วยให้เรา ปลอดภัยนะครับจาก การ ขโมยข้อมูลต่างๆนะครับก็คือต่อไปก็คือ Be Internet Kind ก็เป็นสีเขียวนะครับเป็นคนดีเท่จะตายนะครับก็คืออันนี้ก็เป็น เครื่องมือที่จะช่วยเรานะครับในการที่จะ จงปฏิบัติต่อผู้อื่นเหมือนที่อยากให้ผู้อื่นปฏิบัติต่อเรานะครับเพราะฉะนั้นการกระทำในโลกออนไลน์ต่างๆเนี่ย ก็จำเป็นจะต้องมีพฤติกรรมที่เหมาะสมนะครับในการแสดงออกไปไม่ควรจะมีการกลั่นแกล้งกันในโลกออนไลน์ก็จะไม่ควรนะครับต่อไปเป็นสีฟ้านะครับเป็น Be Internet Brave นะครับก็คือเมื่อสงสัยก็ถามได้เลยก็คือเกี่ยวกับ จะสอนเราในโลกออนไลน์นะครับเมื่อใดก็ตามที่มีคำถามที่เราสงสัยนะครับให้เราถามผู้ใหญ่ นะครับผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจได้นะครับที่เราสบายใจนะครับไปคุยไม่ใช่ว่าคุยกับคนแปลกหน้าไปสอบถามเขามันก็จะเป็นอันตรายกับเรานะครับก็คือ ควรเปิดเผยข้อมูลนั้นกับ ในบ้านและก็ในชั้นเรียนนะครับ ก็มันจะเป็นตัวเกมนะครับ เมื่อเราตรงนี้นะครับ พอเราเข้ามาในเว็บเนี้ยนะครับมาเขียนว่า binternetawesome.withgoogle.com นะครับ /i slash ภาษาไทยนะครับ เราก็เลือกได้เป็นจะใช้เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ถ้าเกิดเป็น th underscore underscore th มันก็จะเป็นภาษาเนี้ยทั้งหมดจะเป็นภาษาไทยนะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ สมมติใครถนัดภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งเมื่อเราเล่นนะครับนี่ครูจะให้ดูตัวอย่างของ ตัวของอันนี้จะเป็นตัวของเกียรติบัตรนะครับ เมื่อเล่นแล้วตัวแรกก็คือ alert alert นะครับ มันก็จะทำให้เรา ได้สีนี้มานะครับสี อันนี้ Aewsome นะครับมันจะมีชื่อตรงนี้นะครับให้เรากรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Smart เมื่อเราเล่นจบนะครับด่าน Smart เนี่ยมันก็จะได้ เกียรติบัตรมานะครับให้เราก็กรอกภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็คายนะครับ your internet kind มันก็จะให้เรานะครับ กรอกเป็นสีเขียวอย่างนี้ครับด่านมันก็เป็นด่านอย่างนี้นะครับ เมื่อเล่นครบทั้งหมด 5 ด่านมันก็จะได้คำว่า strong มานะครับ ซึ่งแสดงว่าเรา ผ่านทั้ง 4 ด่านแล้วเราก็จะมีภูมิต้านทานนะครับ หรือมี ภูมิคุ้มกันที่จะไปใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ได้ดีระดับหนึ่ง เพราะเรามีความรู้ เป็นพลเมืองดิจิตอลที่มีความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตเบื้องต้นละนะครับฉะนั้นเนี่ย เมื่อทุกคนนะครับเล่นเล่นเสร็จนะครับได้ 5 ใบนี้มานะครับเซฟเก็บหรือแคปหน้าจอเอาไว้ในเครื่องมือถือของเรานะครับ แล้วนะครับให้มาส่งนะครับ เดี๋ยวครูก็จะโพสต์ตัว เว็บนะครับที่จะลิงก์เข้าไปเล่นนะครับ ผ่านทาง เว็บของ เว็บบทเรียนออนไลน์ของรายวิชาที่คุณครูสอนอยู่นะครับ ก็จะเราคลิกเข้าไปได้เลย แล้วก็ กดส่งก็ให้ไปกดส่งใน Google Classroom นะครับเดี๋ยวครูนำฟอร์มให้เรา กดส่งเอาไว้นะครับเดี๋ยว ลองครูลองเล่นให้ดูนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ แล้วที่เหลือให้เราไปเล่นเองนะครับ มันก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวไปชมคลิป การเล่นเกมนะครับ ก็ให้สมมุติว่าใครไม่ไปคลิกจากลิงก์ที่ครูให้มานะครับ ซึ่งลิงก์ที่ครูให้มาครูจะไปแขวนใน ตัวของ เว็บอันนี้นะครับ เราก็ค่อยเข้าไปในเว็บอันนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะอยู่ในเฟซกลุ่มแล้วนะครับของสำหรับม.6 นะครับ ก็เราก็เข้าไปแล้วเดี๋ยวครูจะไปแขวนเอาไว้ ในตัวของ หน่วยของพลเมืองดิจิตอลนะครับ ก็เข้าไปได้หรือใครจะไม่คลิกตามลิงก์นี้นะครับ ให้เรามาพิมพ์ในช่องของ Google ว่า Be Internet Aewsome นะครับ เราพิมพ์เลย B นะครับ Internet นี่มันจะขึ้นมานะครับ Internet Aewsome แล้วก็จะมีทั้งหมด 3 ลิงก์นะครับ ให้เรามาที่Be Internet Aewsome นะครับ with Google นะครับ อันนี้นะที่เป็นไทยนะครับ ภาษาไทย นะครับแล้วเข้าไปนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีเสียงนะครับ มันก็จะมีโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะมีเสียงให้เรานะครับ บอกว่ายินดีต้อนรับสู่อินเตอร์แลนด์นะครับดินแดนมหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วย ความเซอร์ไพรส์นะครับ ก็ออกสำรวจกันนะครับ แล้วก็อ่านนิดนึงนะครับ ไม่ให้ทำอะไรนะครับ มันก็จะมีตัวการ์ตูนแบบนี้มานะครับ นั่นนะครับ มันก็จะมีทั้งหมด 4 ด่านนะครับ เสียงดังมากเลย เดี๋ยวครูลดเสียงแป๊บนึงปิดเสียงนิดนึงนะครับ มีทั้งหมด 4 ด่านนะครับ ก็คือเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ ตัวนี้เป็น alert นะครับ สีฟ้า คุณไม่แน่ใจว่าอะไรนะครับ ไม่ว่า4ด่านเมื่อเล่น 4 ด่านนี้ครบนะครับ มันก็จะได้เกียรติบัตรมา 4 ใบนะครับ เสร็จแล้ว พอครบ 4 ใบปุ๊บ ด่านสุดท้ายด่าน 4 นะครับ มันก็จะไปโผล่ด่าน 5 ว่าเราเล่นครบแล้ว เราจะได้ strong มานะครับ อีกเกียรติบัตรอีก 1 ใบก็คือ strong นะครับ ก็เริ่มเล่นก็นะครับ เรากดคำว่า ไปลุยกันเลยนะครับ มันก็จะพาวิ่งไปนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีเสียงประกอบอย่างเงี้ยครับ เสียงดังนิดนึงนะครับ ก็นะครับให้เรานะครับ อันแรกจะเป็นหอคอยแห่งขุมทรัพย์ เก็บความลับของคุณให้ปลอดภัยนะครับ กดเล่นนะครับ มันก็จะโผล่เข้าไปข้างในนะครับ มันโหลดนานนิดนึงนะครับ อันนี้นะครับ มันก็ต้องกดหลบซ้ายหลบขวานะครับ หอคอยแห่งขุมทรัพย์คือป้อมปราการที่คุณได้เก็บรักษาของที่มีค่านะครับ เราก็เริ่มเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็เก็บพวก ก็คือกำชัยชนะเหนือแฮกเกอร์ให้จง ย้ายเขาขโมยข้อมูลเราได้นะครับ ก็วิ่งเก็บ หลบก้อนหินให้ดีนะครับ แล้วก็เริ่มเล่น พอเริ่มเล่นมันก็จะมีให้เรานะครับ ที่หน้าจอ เล่นกับมือถือก็กดซ้ายกดขวานะครับ ด้วยการคว้าข้อความและอีเมลที่มีส่วนตัวและเก็บรักษาไว้ให้ปลอดภัยในหอคอยนะครับ ก็มันก็จะมีเสียงด้วยนะครับแต่ครูปิดไว้นะครับ 3 2 1 เราเตรียมกดซ้ายขวาได้เลยนะครับ เตรียมกดซ้ายขวาได้เลยนะครับ เนี่ยครับ กดซ้ายกดขวาได้หมดนะครับ แล้วก็หลบนะหลบนะครับ อันนี้ครูเล่นน้องคร่าวๆนะครับ เนี่ยเก็บแล้วมาหลบเก็บชน ถ้าชนเราก็จะไม่ได้นะครับ ให้เราเล่นไปนะครับ ให้ตรงนี้นะครับ มันเป็น ครบ 6 นะครับ อันนี้ 6 อันนี้ 6 นะครับ ก็อย่าชนนะครับ อันนี้ครูเล่นคร่าวๆนะครับ หลบเอาเองเก็บ กระโดดก็ spacebar นะครับ ถ้าเล่นกับมือถือก็ลองไปดูว่าอันไหนนะ นี่ครูเล่นกับคอมนะครับ อันนี้กดเก็บผิดตะกี้ชน นี่นะครับถ้าเกิดเราเล่นมันจะวิ่งไวมากครับ ถ้าเราชนมันจะสิ่งที่เราเก็บมามันก็จะหลุดหมดนะครับ เนี่ยเล่นให้ครบตรงนี้นะครับ นี่คุณไม่เล่นให้ดูนะ เราเล่นเอาเองนะครับ พอเล่นไปครบมันก็จะ ให้เราผ่านด่านนะครับ 06 06 เนี่ยพอครบ 6 นะครับ เราก็มาเล่นด่าน 2 เก็บพวกโทรศัพท์ต่างๆนะครับ เนี่ยเก็บไปอีกให้ครบ นะครับ หลบให้ได้นะครับ เก็บข้อมูลส่วนตัว อันนี้กูหลบผิด นะครับ อันนี้ ตัวแรกนะครับมันก็จะมี3ด่านเกี่ยวกับความลับเกี่ยวกับ ข้อมูลของเราทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มาถึงอันนี้ก็คือเล่นครูก็กระโดดหลบหลบไปหลบมานะครับแล้วก็กระโดดให้ครบตามที่จำนวนเก็บอันนี้มีทั้งหมด5กุญแจนะครับ เราก็ต้องสร้างรหัสผ่านเนี่ยให้มันโอเคนะครับกระโดดขึ้น ซ้ายขวาได้นะครับอย่างเงี้ยกระโดดแล้วก็เวลากดจะสร้างเนี่ยให้กด space bar นะครับ มันก็จะเริ่มสร้างกุญแจนะครับ รหัสผ่านมันก็จะถามเราว่า ถ้าเลือกรหัสผ่านที่รัดกุมเพื่อป้องกันออกของคุณควรใช้รหัสอันไหนนะครับใน3อันนี้ นะครับเราก็เลือกไป นะครับสมมติ ได้10คะแนนถ้าเกิดตอบถูกนะครับเราก็ต้องตอบไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบนะครับ นะครับอันนี้ก็เล่นไปพอครบตรงนี้มันก็จะผ่านด่าน หนึ่งถึงคำหรือวลีที่สามารถอะไรครับ จำได้ นิดหนึ่งแล้วก็ตอบคำถามไปนะครับให้ครบประกอบครบปุ๊บนะครับมันก็จะให้เราผ่านด่านนี้ไปนะครับเราลองทุกคนลองเล่นดูครับ ป้อนชื่อจริงใส่ภาษาอังกฤษนะครับ ครับฉันพร้อมแล้ว มันก็จะดาวน์โหลดมานะครับเก็บไว้ในตรงเครื่องของเรา